จากนั้นนะครับเราจะมาดูวิธีการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานร่วมกับการใช้งานเครื่อง เอ อี ดี กันนะครับเริ่มจากการที่เราประเมินแล้วนะครับว่าเหตุการณ์การช่วยคนไข้น่าจะปลอดภัยนะครับเราก็เริ่มประเมินที่ตัวคนไข้นะครับเริ่มจากการปลุกเรียกด้วยก่อนด้วยเสียงแล้วก็การตีที่ไหล่สองข้างคุณครับคุณครับได้ยินไหมครับ ผู้ป่วยไม่ตอบสนองดูการหายใจหน้าอกไม่ขยับคนไข้น่าจะไม่หายใจนะครับแปลว่าน่าจะอยู่ในภาวะหัวใจหยุดเต้นเริ่มจากการช่วยขอความช่วยเหลือก่อนนะครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับมีคนหมดสติช่วยโทรเบอร์หนึ่งหกหกเก้าแล้วก็ขอเครื่อง เอ อี ดี ด้วยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการเริ่มปั๊มหัวใจกันนะครับตำแหน่งการวางมือนะครับก็ครึ่งล่างของกระดูกหน้าอก เอามือวางแล้วก็ทำแขนให้ตึงทำท่าทางตั้งฉากกับตัวคนไข้แล้วก็กดไปสามสิบครั้งหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าหก แปดและเก้าและสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่งและสอง สาม สี่ ห้า ครับ เมื่อเครื่อง เอ อี ดี มาถึงนะครับให้เราเริ่มต้นการใช้เครื่องทันทีนะครับเริ่มต้นโดยการกดที่ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ
การใช้งานเครื่อง เอ อี ดี ในผู้ใหญ่ เรียกขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน ลอกแผ่นปิดหน้าอกออกจากซองบรรจุ
ตรงเครื่องก็จะมีร่วมกับแผ่นปิดหน้าอกนะครับเราก็ทำการแปะปิดหน้าอกตามที่แสดงในรูปออกมาให้เราเห็น
สำหรับแผ่นปิดหน้าอกที่เหลือ
อันหนึงก็แปะตรงที่ด้านซ้ายล่าง อันหนึงแปะที่ขวาบน จากนั้นเนี่ยอย่าจับเขารอจนกว่าเครื่องจะอ่านขึ้นไฟหัวใจให้เรานะครับ
ผลของการวิเคราะห์
ตอนนี้ไม่มีใครสัมผัสตัวคนไข้เลย
แนะนำให้ทำการช็อค ถอยห่างจากผู้ป่วย กำลังทำการชาร์จไฟตอนนี้
เครื่องบอกว่าหัวใจตอนนี้ต้องช็อคไฟฟ้าเครื่องจะชาร์จไฟให้ หน้าที่เราต่อไปคือการกดปุ่มเพื่อให้ไฟฟ้าออกแต่ต้องระวังว่าต้องไม่มีการสัมผัสตัวเขาไม่งั้นจะมีการเกิดการบาดเจ็บต่อคนที่สัมผัสได้เมื่อพบแล้วไม่มีใครสัมผัสตัวเขานับผมถอยคุณถอยทุกคนถอยกดช็อค
การช็อคไฟฟ้าเสร็จสิ้น ขณะนี้ปลอดภัยในการ
หลังจากช็อคแล้วให้เริ่มทำการปั๊มหัวใจต่อทันทีนะครับ
ปฏิบัติการเพื่อคืนครึ่งชีพ ใช้สองมือ มือหนึ่งวางทับอีกมือหนึ่ง และกดมือลงไปตรงจุดศูนย์กลางของหน้าอก
แปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
การหายใจและการรู้สึกตัว
คนไข้น่าจะยังไม่หายใจ
อย่าสัมผัสผู้ป่วย
ครบสองนาทีเครื่องจะทำการประเมินอีกรอบหนึ่ง
ผลของการวิเคราะห์
นะครับ เราก็ไม่ต้องจับเขา
ผลของการวิเคราะห์ แนะนำให้ทำการช็อค ถอยห่างจากผู้ป่วย กำลังทำการชาร์จไฟตอนนี้ กดปุ่มช็อคที่มีไฟขึ้น
ก่อนกดปุ่มช็อคนะครับ ผมถอย คุณถอย ทุกคนไม่มีใครจับคนไข้ กดช็อคไฟฟ้า
การช็อคไฟฟ้าเสร็จสิ้น
แล้วก็ค่อยปั๊มหัวใจต่อนะครับ เราก็ทำวนไปเรื่อยๆ จนกว่าทีมงานรถพยาบาลที่เราขอไปจะมาถึง หรือว่าคนไข้ขยับตัว หรือมีคนอื่นที่จะมาช่วยเราปั๊มหัวใจมาเปลี่ยนให้เรานะครับ